ไปทำงานไหม พ่อไปทำงานเด้อ แล้วพ่อไปตามหาแม่เด้อ เด้อ พ่อไปทำงานเนาะ พ่อไปทำงานเด้อ ไปรับแม่กลับมาเนาะ เนาะ ไปรับแม่เนาะ เนาะหนูจะได้อยู่กับแม่เนาะ เนาะให้แม่กลับมาเนาะ กลับมาสมวยเอ้ย พ่อไปทำงานเด้อ พ่อจะกลับวันนี้นะลูก
พ่อ
ครับ ไปรับแม่เด้อ พ่อจะไปแล้วเด้อ
อ้าว โอ้ย
ไปรับแม่กลับมาเนาะ ให้พ่อไปรับแม่เนาะ
น่าไป
พ่อไปทำงานแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย งอน งอน เออไม่ไปแล้วมามามาไม่ไปแล้วมาแล้ว ไม่ไปดอก พ่อจะอยู่นี่แหละมา มาแล้ว